โอ้โตสัน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบายบายจ้าเนาะ
สบายป่าลุง
สบายดีพี่น้องอู้ยได้ยินข่าวว่าอันแม่น้องเท่นอันถือเลขพี่
ว่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้องเอ้ย
เฮงเฮงหลังปีใหม่พี่น้องเอ้ยตอนหลังหลังปีใหม่เนาะมันกำลังอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม เออนางก็เฮงๆเลยเด้พวกเฮงๆเลยเฮ้ย
กำลังเฮง
ได้ยินข่าวประเทศเฮงๆก็เลยมาล่อหลับรางวัลนำ
อืม
จากกันแม่มันนี่บ่มาบ้านสีเขียวไปอาทิตย์
อ้า
เออกับจนมา
อืม
โทรไปก็บอกมิแต่ว่าบ่ว่างเฮ้ย
อืม อืมมื้อนี้ได้อเฮ้ยมื้อนี้
มื้อนี้บ่
ว่า
บ่ได้โทร
ได้โทรซ้ำ
เอง
บ่ได้โทรซะ
อืมมาเอง
ว่างแหละอืม
พี่น้องเอ้ยโทรไปเฮ้ยมาแกล้งมาให้กินแหน่โอ้ยติดงาน
อืม
เป็นแม่ครัวให้คอกหมู
ที่งานอะไร ห้องเขาอยากเห็นเด้แต่บ่มีงานแล้วบ่เลย
แล้วแหละ
โอ้ย
ยังจะเทพื้นมัน
พอได้ยินว่าแม่น้องเทนนั่นอ่า
เออ
ถือเลขสามโตโหลด
เหยียบร้อย
เหยียบร้อยมาตั้งแต่เก้าแปดโมงจนบ่ายสองยังบ่มืออยู่เนี่ย
อืมอืม บ่ได้เมื่อง่ายได้อเฮ้ย
ห้ามห้าม
อืม
เอามาเติมเงินใหม่ประเทศแน่
น้ำน้องก็พอได้บกเดียวนี่
หาใบ
โอ้ย
นะ
บัดเพิ่นลงน้องมามาหนึ่งคนคนน่ะเป็นกำกำๆอยู่
ไปเก็บเอาปลาอยู่ อะไรใช่เลย
คนน่ะนะเฮ้ย
ได้อยู่
แล้วแต่ลงท้อง
เนี่ยแต่ปลาเลี้ยงแล้วปลาธรรมชาติมันเอามาได้น้ำลาย
ปลาเองน่ะเองปล่อยปลาพันหนึ่งเขาตึกเฮมันบ่เห็นถือบ่เฮ้ย
บักไก่มาจะกับลูกบะกับแม่แม่มัน
อุ้ยหมอปลาจีน
ปลาน่ะกินบ่เองปล่อยปีแล้วนี่
พี่น้องเฮาน่ะ
ค่อยไปวังเดือนหกนี่
ปังปังๆล้างปีใหม่เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่
พ่อประเทศน่ะปลาน่ะเด้มันกิน
ให้โชคเฮา
ปลาน้อยนะเฮ้ยปลาหยังก็ปลาหยังก็เท่น
ไปกินละ
บ่ที่เขาตึกในน้องเองปอกเท่นน่ะมันกินปลาน้อยน่ะ
ไปไหนอีกแล้วก็
ตัวจากมันชีมนๆน่ะเด้บักเท่นเอิ้นปลาหยังก็
กินเลยพี่กำนะ
อืมปลาอันนี้
ยังเข้ามานะมินี่ข้าเจ้าจะกิน
ตัวมันตัวต่างหมู่เมื่อแล้วนะ
เลือกเข้าไป
เออ อันนั้นแหละบอกเท่นน่ะมันกินปลาน้อย
โอ้ยปล่อยละอยู่ไหนเดือนเจ็ดปล่อยนะ
เต็มปล่อยเอ็งปล่อยปลา
ยังไงเฮ้ย
ไปไว้ใส่แล้ววะ
หนึ่งพันคือบ่เห็นเห็นเลยบ่ตัวนี้บอก
บ้านเรือนจันทร์กันทำนี่ต้องไปหน่อย
อันป้าเอาขึ้นกินน่ะป้าแต่ปีก่อนใด
พี่น้องเอ้ยคืนก่อนเฮาฟัน
ใจมา
จะวางงบสี่ร้อยก่อน
ไหวครับคือมาทวงหนีไว้แต่ว่าเฮ้ย
มาให้เขาทำไหมเขาสิไปเลย
หาบาท
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิด
จน จนจักดับต้องใส่แต่ซอง
จะมาพักเบิ้งปีหน้าจะปล่อยจะมาเนี่ยทำไรก็ขายน้ำ
หาสิบ
มีแต่เงินอันนี้แท้พี่น้องเอ้ยมีแต่ใบคุ้ยเถอะวะ
ไม่ถ่ายคลิปมาจับปลาหนิ
ลูกหมูตัวใหญ่เลย
อือ
พอปล่อยแล้ว
สาม
ตัวใหญ่เลย
อืม
จ่ายเงินกับพี่น้องแป๊บหนึ่ง
คนนี้ที่เคยบาทหนึ่ง
ยังอีก
สี่
หาสิบเนาะ
หาที่พัน
หาแล้วบอกใส่บัตรมือละสองบัตรเวอร์ ถือเลขพี่น้องไว้ล่างอันปังปังๆเนาะบ่แม่นว่าได้รับข่าวดีได้เนี่ยอ่าถือเลข
หนึ่งวันเลขได้ปีอันนี้
อือถือเลขดวงเฮา
คนละเศร้าบาทบ่ได้หลายเด้
อัน
เอามาจดกินหน่อยก่อนเอามาจดกินหน่อย
เฮาฟันพี่น้องเอ้ย
ไว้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 
ฟันว่า
ห้าสิบ
ทหารน่ะมาขอกินทหารอยากกินข้าวปุ้นบ่แม่นว่าขอได้เขาอยาก
เอาออนเอาให้ออนนี่ แล้วนำไม่ออนไปดูปะ
เขามีเขามีโตะเขานั่งอยู่ ประมาณสี่หาคนทหารน่ะ
สบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุงหรือไหม
เอาตัวยากก่อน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 สิให้นี่
เอาให้น้องไว้
อะไรนะอะไรนะ
ถูลูก
ถืออะไรอยู่ถืออะไรถือยากก่อน
ถูจ๋าถูจ๋าหักมือบ่ถูก
ว่าทหารเนี่ยอยากกินข้าวปุ้นเพิ่นเพิ่นก็นั่งอยู่สี่หาคนทหารเฮ้ยเองก็อยู่โต๊ะหนึงทางบ่แม่นแถวงานตักงานใส่พี่น้องเอ้ยแบบได้ผู้หนึงแล้วพยังผู้หนึงอันอยากได้อยากได้ข้าวปุ้นนะก็จ้าเสร็จติ้งนะจ้าเสร็จทงให้เขาหิวไป
หัวมันก็คนเก่งแล้วฉันเดียวนี้
อืม
ติงกับมีหุ่นส่วน
ว่า ฮะ
เออเออประชาบาทหนึ่งเฮ้ย
เออโอ้
ไปลูกได้เลยเศร้าบาท
ได้งมกองเดียวน้อย
โอ้ยสั่งลานทรายก็ได้
แล้วเขาข้าวปุ้นอยากกินข้าวปุ้นแล้วให้เขาไปเสียทุงเขาก็ตักเสียทุงให้ทหารก็มีแต่วัยรุ่นได้
มาใส่ตรงนี้
อืม
เฮาละบาดนี้เออว่าทหารก็หาว่าข้าวปุ้นก็แปด
อืม อืม
แล้วมาใส่ห้าห้าแปดพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็แปดแปดหา
อืม
หาแปดแปดกลับไปกลับมาแล้วก็หาแปดเป็นหา
บ่บ่
ถือสามโตหาบาทพี่น้องเอ้ยก็แต่ว่าได้สองพัน
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
แล้วก็อ่าหาบาทนะถึงหาบาท
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันในประเทศ
สองโต
ไปเบิ่งในประเทศ
ก็ได้สี่ร้อยเนี่ย
นั่งลง
ซื้อไปเบิดอยู่ร้อยสี่สิบก็เหลืออยู่สองร้อยเนาะ
อย่าเห็นนะนะลูกมันบ่งาม บ่เห็นเอ้ยนะลูกแพงแพงเอ้ยลูกแพงเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อย่าเห็นเอ้ย
มานี่นี่น้องน้องทะลึ่งแล้ว
ก่อน มึงอย่าดื้อหลาย
ตีกันกลางกล้องนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมาเลี้ยง
เห็นมันอยู่หน่อย
เจ๊ดำมันจะกินสปอนเซอร์เอาสปอนเซอร์บอลเรียบร้อยเฮ้ยดำ
สปอนเซอร์
ห่วย
บาท
ฮะ
ร้อยเมื่อไป
เข้าใจเขาเอาไปเลย
ร้อยเมื่อไป
ป่ามันนี่ดอก
แล้วก็
สบายดีพี่น้องห้าสิบบาท
เอาสปอนเซอร์เจ๊ดำ
เป็นเจ็ดสิบเหลือสามสิบอีหน่อยเอายังสามสิบบาท
มาปลามันไป
สามสิบบาท
แม่มึงกับแม่มึงคนละสิบห้าบาท
อืม
คอยเอาคอยเอาคอยเอาโอวัลติน
อืมโอจริงก็ถือ
อ่าอะไรที่จังสายตัว
สิบห้าบาทเออ ก็ดี
โอวัลตินก็
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมามันก็มาทวงอย่างนั้นนะ
แล้วก็เด้อ
ก็ขอให้อ่า
ไปเอาไปเอาสปอนเซอร์แม่ก่อนนี่
แล้วมาเอาจังสิเอาอย่างคนละ
ปังปังๆแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้อง
เอามาก่อนนี่
กระนมมาแล้ว
จ้าเนาะ
สปอนเซอร์เด้อ
บางอ่อนมันมากินนมน่ะร้อย
น้ำอัน
มีง่วงก็ได้
ติบเข่าคอย
สีม่วง ห้องปลาดำ
กำลังวุ่นวายไปเนาะข
อู้เบิ่งแหน่สื่อน่ะ
ขนาดถือแค่หาบาทยังวุ่นวายสำนี่ก็เนื่อจะมา
นี่แหละ
อือ
ถือหา
บัวผ้านี่
หาสิบบาท
อือ
ปฏิ
เจ้าจะน่าคุณนะ
เออขอกิน
ของข่อย
เจ็ดได้ลูกเจงโยแย่
นี่ขอกิน ของปลาดำนะสปอนเซอร์เด้อลูก
มื้อเช้านี่ก็เมื่อถวายถวายน้ำ
เออว่าแล้วก็ยังกบตัวหนึ่งแน่เฮ้ยสิปน
น้ำเปล่าซองแพ็คพี่น้องจ้าแล้วก็โอ้แล้วก็เอ็มร้อยขวดหนึ่งน้ำเขียวขวดหนึ่งเนาะถวายให้ย่าจอยวัดบ้านน้ำมงเฮา
เดี๋ยวว่าเอาเงินไปเก็บก่อน
เพิ่นก็ให้พรโอ
ว้ายน้อย
้ยพรน่ะก็ขอให้กลับมาหาแม่น้องเท็นอีกเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เฮงรวย
เจ๊จะเอา
ให้เฮงๆเลยเด้อ
ค่ะ
มันได้ไม่ซาบาทุ
สาธ อิหยังอีกนะ
หาหมูบ่ได้กิน
เอา
ตกลงเบิดเท่าใดนี่นะ
ซาบาท โอ้ยร้อยเช้านะ
มาซ่าหนึ่งบ่
อืม
เอาทอนมาแปดสิบ
ใบเช้านั่นอืมเด็กทอดนี่อืมโอเค
บ่ไหนดูโจกเขาก็เฮ็ดหยังบ้านนี่อาดเดี๋ยวนี้จิบเขาขนาดนะ
แม่นี่เอาอิหยังกับแม่ นม อืม
เอื้อยไปเอาไหม
มาหามน้อยกินหยัง
ตามอันจริงเด้อ
ไปเอื้อยสิไปเอาไหม
บู
อย่าให้หน่อยมันบอกกินดอกแกกอะ
แถมมาเติมเงินอีก
นี่มาครับมาด้วยเก้าบาท
เร็ว
ปีที่แล้วนี่พี่น้องไอ้เฮาน่ะถือ
นี่เอามาครับนี่
สามโตสองเถื่อได้ปีที่แล้วนี่สงกรานต์นะ
ให้ร้อยให้ร้อย
มากินน้ำกันทำ
อืม
กินน้ำกันทำมะ
มาเผื่อบุญบ่
มานมเมื่อยนะ
มาเผื่อแจกควรบ่
ล่าสุดพี่น้องก็กำลังงานเพลงกำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละ
เอามาใหม่ลูกเอาใหม่ลูกอีกร้อยทำไมลูกให้ก็ได้ใจให้ใหม่
ตุญานะไหมฮะ
ถูกครับปะลูกขอบใจเด้อประเทศเด้อขอให้ปังปังๆเด้อถืออีกเด้อ เมื่อวานนี่บอกห้องเทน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 
อืม
มาเทนน้ำอีก
ป่าบ่ป่าให้กระห้อง
หากินแม่กินแม่
มาแล้ว
มาห้องเต้น
กินแม่
กระห้องป่าก็บ่เอาเทน
ตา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 แม่นว
เอาอีแม่เอาสปอนเซอร์ขวดหนึ่งแม่หยิบออกมาแม่หยิบออกมา
พระวิพระยาพุทธ
หมกปลาซิว
กล้วยหนังว่าเด้
มกปลาซิวเด้มันซิวเจ๊ดับบ่
สบายดีอีแม่เอ้ย
อืมสบายดีฮักก็มาแต่เบิ่งน้องปลาพี่น้อง
บอกแล้วแม่
เฮ้
ฮักก็เคลื่อนลงปลา
ขึ้นมาขึ้นมา
แป๊บชี่
อืมกินมา
ผู้มานั่งทางอีแม่ก็ได้เฮ้ยบ่ถือบ่ถือ
นางทางใดก็ได้นางทางใดก็บ่ถือ
แม่นั่งสูงก็ดีแล้ว
แม่นแม่
อีแม่อย่าถือถือว่าแล้วมันหนักอีแม่
บักแป๊บซี่มึงอะ
แม่น
เอาแม่เอาให้มามา
บ่ได้ถือยังว่าแม่ก็ยังว่า
หันหน้าหาแม่ก่อนโลดก่อนจะมาหันหาหาเฮาก็ได้
บ่หาหนาแม่บ่
อืม
บ่ได้ได้ขึ้นเมื่อบ่ได้บ่ได้ขึ้นมาแต่เพิ่นบอกยังบ่ได้ฮอดบ้านบ่
เอาให้ครบโลดเด้อ มาแผ่บุญพี่น้องมือที่เฮาไปมื้อนั้นน่ะ
เออ อืม
เด้อแม่ว่าอยากมาแผ่บุญมือต่างเป็นมือซิบคำอยากมาแผ่
อืม เออโดยโดยโดย
มื้อใดเฮ้ย
มื้อนั้นน่ะแม่ก็จักสิไปทางใดทางยาแล้วแม่แอนกับพาพี่น้องนาว่าอาจสิขึ้นมามื้อน่ะแล้วก็ปันจักสิไปทางใดทางยาแม่ก็ไปนาการนี่
เอา ขอกับยัง ดีกับยัง
แล้วเลยบ่ได้ไปจ้ะว่าอืมบ่
น้องงัวน้องควาย
อืม
เป็นหยัง
ช่วงละพัน
ไปได้ไหมเฮ้ย
เอเปิ้นโทรมาแล้วไม่ไง
มุกปลาซิว
อ่า
ไปพอไพ่ประกาศให้เด้อประกาศหยัง
อ่ะอันนี้นี่
มาเบียมาเบีย
พวยใหม่เนี่ยตายคืนนี่ว้าวเพิ่นจะ
เอาเอา กินตัวนี้มึงกินตัวนี้
ไปคราวเดียว
ก็หัวใจตกหวะเลยนะว่าตายเนาะอะ
แกงคราวเดียว
ลุงทันได้กินดอก
อืม
ไปได้นะเฮ้ยเห็นน่ะ
เป็นอะไร
บ่แล้วอันจังหวะไวว่าแท้น่ะ
อ่าเบาหวานเราขึ้นเนาะ
อืม
เออ
เออ
พัดลงพันเอ่อความดันกา
เบาหวานเนาะ
ลงอืมเบาหวานขึ้น
นั่นแหละจังว่าเบาหวานแต่บ่ว่าไผได้คือ
อืม
เราไปกินพีชเรากินหมักโม
บ่มีตะเลิงน่ะ เออมันพิษบุกโม่เนาะ
สีแม่นแต่ว่าหลังจากกินไปหากะ
นอกโม่มันเขาบ่ให้กินหวาน
คอยคือมาแหนแท้เราอะ
โอ้
ไปกวดเบิ่งพนกระเพาะ
อ่ะแม่จะไปเอาความให้ลุงกิน
คนละย้อนผัดว่า
เออ ไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นว่านี่แหละเนาะ
อืม
หากเขาแพทย์หมอเขาว่ามีอยู่บ่เบา
ไปนำกัน
เดี๋ยวสิจอให้
หวานน่ะ
เบาหวานน่ะเรามีแต่ได้มา
ไปออกก็
เออ
สี่ปีเราเป็นหลังนะ
เออๆ แต่เบาหวานน่ะ
ใส่ออกด้วย
อ่ารุดนั้นของเบาหวานน่ะ
อืม
แผ่บุญพี่น้องป้องไป
เออคนน่ะเบาหวานเห็นบ่แม่เฒ่ารอง
แอบบอ
แต่ว่าเราเป็นเบาหวานแห้งอันนี้นะ
เออแม่เฒ่ารองก็ว่าหม่องๆไปแล้วพัด
อืม
กินแล้วอีกแล้วนะ
ลงมาพัด
เดี๋ยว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 
เที่ยงคืนเพราะว่าเป็นแนวใหม่ซะแล้ว
มานะมาหน่อย
แม่
ปากบ่ได้เออ
เราก็ไปในสามสี่มื้อมันว่าเป็นแห้งแล้วก็เอาไป
บังลุงจะเอาลงนี่
นั่นแหละ
หาหมอ
ถอยลง
โอ้ย ควันกลุ่มๆพี่น้องเอ้ย
ว่าว่า
ถอยลง
เบา
ตอน
นม
หวานเรา
นี้ก็แซล่า
นม
ขึ้น
เด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ปังๆตลอดไปเนาะไปแล้ว
อ่าน้อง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 
ลาลง
สบาย
ไป
นม
ดี
มาเดี๋ยวผสมไปบ่.